และแค่ครึ่งปีแรกแห่งการฉลองครบรอบ 43 ปีช่อง 3 ของเราก็เตรียมสีสันแห่งจอแก้วมาอย่างแน่นเต็มตุ้ม ทุกขนาน ทั้งสีสันแห่งรายการ สีสันแห่งข่าวสาร และสีสันแห่งละคร ภายใต้คอนเซปต์ เพราะความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรา โดยจัดหนักส่ง4รายการใหม่จากสุดยอดรายการฮิตของทุกมุมโลก มาสร้างความบันเทิงให้คุณผู้ชม ได้ happy กันทั้งครอบครัวอย่าง Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต Junior Master Chef Thailand ค้นหาสุดยอดเชฟรุ่นจิ๋ว Thailand's Got Talent ซีซั่น3 และ The Voice Kids เสียงจริงตัวจริงรุ่นจิ๋วจะมาทำให้หน้าจอตะลึง รวมทั้งรายการวาไรตี้ที่แซ่บที่สุดใน 3 โลกอย่าง 3 แซ่บด้านครอบครัวข่าวที่ประสบความสำเร็จในปีที่ผ่านมาอย่างล้นหลาม ก็พร้อมก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลอย่างเต็มสปีด ด้วยการต้อนรับ 2 สมาชิกใหม่ พิษณุนินกลัดแห่งข่าวนอกลู่และเรื่องเล่าข่าวดี และนิบนวนันท์บำรุงพฤกษ์ที่มาอรุณสวัสดิ์แต่เช้าตรู่กับคุณผู้ชมในโลกยามเช้า ส่วนสีสันแห่งละครก็มาโชว์ตัวบนเวทีกันเป็นทัพใหญ่ถึง 15 เรื่อง 15 รส เดินพาเหรดแต่งชุดในละครโชว์ตัวกันคึกคักสุดๆ พร้อมกับตัวอย่างละครที่เข้มข้นครบรส ไม่ควรพลาดสักเรื่อง เริ่มที่ซีรีส์ 5 คุณชายจุฑาเทพ คุณชายธราธร คุณชายปวรรุตคุณชายพุทธิพัฒน์คุณชายรัชชานนท์และคุณชายรณพี ต่อด้วยซีรีส์3ทหารเสือสาว มายาตะวัน มนจันทรา และฟ้ากระจ่างดาว แค้นเสน่หา มัจจุราชสีน้ำผึ้ง ทองเนื้อก้าว นางร้ายสายลับ แผนร้ายพ่ายรัก พรพรหมอลเวง และสาบพระเพ็งค่ะ
ทุกคนน่าจะทำงานนะครับ นักแสดงทีมงานผู้กำกับและทุกๆคนนะฮะอยากให้ละครเรื่องนี้ออกมาดีครับ ก็ฝากผลงานด้วยครับแค้นเสน่หาครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข แล้วก็ได้หัวเราะร้องไห้สนุกสนานไปกับละครเรื่องนี้ค่ะ
เร็วๆนี้
เรามาตั้งแต่กี่โมง น้องมิวบอกไป
9 โมงค่ะ
อันนี้จะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะไม่เบาเท่าไหร่นะครับ
มันจะสนุกตรงใส่เสื้อกับแต่งตัวนี่แหละ นะจริง ๆ แล้วสนุกยังไงจริงมันมีเรื่องราวนะครับตั้งแต่ความผูกพันในอดีตจนถึงปัจจุบันมันแบบข้ามภพข้ามชาติมา
เรื่องราวนะคะมีแบบฉากมันๆมากมายหลายหลายฉากนะคะ เช่นฉากที่พี่ฟิล์มบอกไปแล้วตอนที่เราแต่งอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
ฝากติดตามพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ เพราะเต็มที่มากๆครับ แผนร้ายพ่ายรักครับ
และงานนี้ก็มีเซอร์ไพรส์แซ่บๆกันในห้องแต่งตัว โดยเหล่าเพื่อนๆนักแสดง ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ดังสนั่นพร้อมมอบเค้กก้อนโตให้กับนางเอกแต้วณฐพร ได้อธิษฐานเป่าเค้กในวันคล้ายวันเกิดครบ 24 ปีอีกด้วยค่ะ
ทางนี้บ้าง